ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ Valor Pass ซีซั่นนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดียามดึกทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนไปดูนะครับ Valor Pass ว่า Valor Pass ซีซั่นนี้เนี่ยมี skin ไหนกันบ้างนะครับ ก็ตามรูปเลยนะมี skin ของ Lindis กับ skin ของ Aleister นะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์ skin เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้มีบอกรายละเอียด detail ข้างในนะครับว่ามีถึงเลเวลนี้มี skin อะไรมาใส่บ้างนะครับ อันนี้ยังไม่มีบอกนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพาทุกคนมาดู สอง skin นี้เฉยนะครับ ว่า skin ของ Lindis กับ skin ของ Aleister สวยงามมากเพียงใดนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ของ Aleister นะครับ ก็เป็นสกินจะเพิ่มเสียงให้ทุกคนดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เสียงผมอาจจะเบาลงไปนะ เพราะว่าผมเพิ่มเสียงเกมเมื่อกี้นี้นั่นเองครับ ก็นี่เป็นโมเดลของ skin นี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าทุกคนสงสัยว่านี่คืออะไรพี่ ก็คือผมเนี่ยเรียกว่าผมจะแจก Valor Pass ซีซั่นนี้แหละนั้นฉะนั้นใครที่ <laughs> นะครับกำลังแบบว่าได้รับสิทธิ์อยู่นะครับ ก็ทั้งทั้งคุณอาร์โทเรียแล้วก็คุณเอชนิวนะที่ดูช่องผมอยู่นะครับ ก็ดูได้เลยนะว่าคุณอาจจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับเรียกว่าสุ่มให้หนึ่งคนเนี่ย skill หนึ่งค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็มีเสียงพวกเอฟเฟกต์ skin ด้วยนะ ฉะนั้นเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ skill หนึ่งเนี่ยสังเกตดีๆนะครับ โมเดลผมว่าโมเดลค่อนข้างสวยนะ skill หนึ่งมีเสาขึ้นมาจากสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันด้วย skill สองก็เช่นกันนะ ตรงกลางมีแบบท่อขึ้นมาด้วยนะ เป็นแอนิเมชันวงกลมส่วนรอบๆเนี่ยจะมีสายฟ้ารอบๆนะครับ ดูสิ คุณคิดว่ามันมาเล่นๆเหรอ <laughs> ไม่เล่นๆนะ นะครับนี่ที่เป็น skill นะครับ แบบว่าเป็นมีท่อจากข้างบนแกว่งลงมานะครับ นี่แล้วก็มีไฟรอบๆเป็นไฟพุ่งขึ้นด้วยนะครับเรียกได้ว่า ละเอียดนะ เป็นงานละเอียดพอสมควรนะ แต่ว่าเหมือนเดิมครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับ มีแค่พวกเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าผมโอเคเลยนะ เพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมีเอฟเฟกต์ skin นะครับ แล้วก็เป็นแอนิเมชันทุก skill เลยนะครับ มาดู skin ของ Lindis กันบ้างส่วนตัวผมคิดว่า skin ของ Aleister เนี่ยน่าจะอยู่เลเวลหกสิบนะครับ Lindis น่าจะอยู่แค่เลเวลยี่สิบ เพราะว่าดู skin ของ Lindis เนี่ยสวยน้อยกว่า Aleister เยอะเลยนะครับ อันนี้โมเดลของ skin นี้นะชื่อว่า Golden Presage นะครับ นี่ประมาณนี้เลยโมเดลนะครับ ซึ่งผมเล่น Lindis อยู่แล้วนะ ชอบเลยนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่า skin นี้เป็น skin ที่สวยที่สุดสำหรับ Lindis แล้วนะครับ ดูเอฟเฟกต์ตีธรรมดา เวลาตีไปเนี่ยเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับ มีสีม่วงผสมกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีแบบว่า แสงด้วยนะครับอันนี้เอฟเฟกต์วิ่งเวลา passive skill ทำงานนะครับ อืมถือว่าโอเคนะเป็นม่วงมันมีเอฟเฟกต์วิ่งอ่ะ <laughs> ซึ่ง skin ปกติเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีวะตอนที่ผมเล่นไม่มีนะ เนี่ยเอฟเฟกต์ธรรมดาเป็นเช่นนี้เลยนะครับนี่เห็นมาดูอันนี้เป็นเอฟเฟกต์สอง skill หนึ่งนะครับเปิดจันทรานะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะแต่ก็มีเอ่อโอ้สีม่วงอ๋อเกือบดูไม่ออก <laughs> นี่ skin เป็น skill สองนะนี่ผมชอบมากเลยนะครับเหมือน skin ของเอลสูเลยนะเอลสูไอ Demonic นะครับ Demonic Creation ของเอลสูอ่ะ เนี่ยมันเป็นแบบวง trap อะครับดูดิ เชียโคตรสวยโคตรชอบนะครับเนี่ย skill สอง signature ของลินดิสเลยก็ว่าได้นะขออนุญาตเบาเสียงยังไม่เบาไม่เบาเพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะ run แล้วไง ประมาณนี้ครับ สวยไหมทุกคนเนี่ย ultimate skill นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า skin ของเลเตอร์สวยกว่าเยอะนะครับฉะนั้น skin นี้อาจจะอยู่เลเวลที่เลเวลยี่สิบนะครับ skin สำหรับ skin ของลินดิสนะประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงกับ skin นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาบอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าสวยอยู่เดี๋ยวเราไปดู skin อีกรอบกันดีกว่านะครับ โอ้ยไม่ใช่ อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งสอง skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าโมเดลพวก detail ต่างๆใน skin เนี่ยผมชอบหมดเลยนะครับมี skin อ่าตีธรรมดา skill หนึ่งแบบแอนิเมชัน skill สองแอนิเมชันแล้วก็ ultimate skill แบบแอนิเมชันนะ skin ของเลเตอร์เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าผมผมชอบเลยนะนะครับชอบที่มันแบบว่าใส่ใจรายละเอียดดีเหลือเกินนะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับถ้าเทียบกัน Valor Pass ซีซั่นนี้กับซีซั่นที่แล้วนะครับ ผมชอบซีซั่นนี้นะเพราะว่าแล้วแต่มันเพราะว่า skin ของอเลเตอร์มันเอื้อด้วยแหละเพราะว่าดูดิมันเป็น skill ที่เห็นแอนิเมชันได้ง่ายกว่านะครับ เห็นไหมเนี่ย แล้วคือมันไม่ใช่วางแบบทื่อๆนะมันแบบมันปึดมันบุ๊บบุ๊บด้วยมันกระพริบกระพริบด้วยนะครับอืมทำให้ดูเป็น สาม ดี ลงไปอีกนะครับซึ่งปกติ skill หนึ่งเราจะเห็นเป็นแบบว่าเหมือนแบบวางกับพื้นเฉยๆใช่ป่ะแต่พอมีเนี่ยมันเป็น สาม ดี ขึ้นมานี่ก็เหมือนกันครับ skill สองเป็น สาม ดี ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ สุดยอดนะครับแล้วก็มีทองทองลอยขึ้นนะ skill สองนะครับอันนี้มันจะเป็น skill โอเคเลยนะผมโอเคเลยผมโอเคมากกับ Valor Pass ซีซั่นนี้ฉะนั้นผมจะซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้แล้วก็จะซื้อให้คนที่เติมของผมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปในช่อง Ten g o t i Shop นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาบอกกันได้นะครับว่าพี่ครับผมจะเติมคูปองหนึ่งร้อยบาทนะครับก็สามารถทักมาบอกกันได้นะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่คนครับมีคุณอาทิตย์คุณพานินเฮ้ยคุณพานิสใช่ปะ <laughs> แล้วก็คุณอ่าคุณเอชนิวแล้วก็คุณอาร์โทเรียนะครับสาม สี่คนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบบ้างไปดูกันเลย let's go ไปโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบบ้างนะครับว่าคลิปนี้ลงเมื่อตอนห้าโมงเย็นนะครับแล้วยอดวิวแค่หนึ่งร้อยวิวแต่ยอดกดใจถึงสิบคน ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่เรียกว่าดูแล้วก็ไม่ว่าจะยอดวิวคลิปนั้นจะมากจะน้อยตอนเพียงใดนะทุกคนก็ยังกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะลงตอนไหนทุกคนก็ยังมากดไลค์มาคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับสวัสดีคุณลักอินดี้ด้วยนะครับจะอัพบัตขาด ultimate ไม่มี skin บัตสวยมากเลยครับจากใจบัตเจ้าทะเลอุ้ย skin บัตเจ้าทะเลเอี้ยงนะเอี้ยงเอี้ยงคนละบัตนะครับสวัสดีคุณรักอินดี้ด้วยนะครับสวัสดีครับครั้งก่อนที่จะเอา skin อัปเกรดของไอโอเป็น skin มังกรขาวของเสียประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คูปองครับขอบคุณข้อมูลจากคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับถ้ามัน ห้าร้อยถึงหกร้อย คูปองเนี่ยมันแพงกว่าปกติวะ หรือว่ามัน rate นี้อยู่แล้ววะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ขอแต่ขอบคุณคุณบอลวชิรวิทย์มากมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็ยังหาข้อมูลนี้อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสวัสดีคุณ เอช New นะครับยอนเท่สองหนึ่งสวัสดีครับคุณ เอช New นะครับวันนี้ไม่ร้อนแต่เปียกแทงฝนตกใช่ไหม ที่ที่ผมอยู่นะครับก็ฝนตกเหมือนกันนะครับนครปฐมกำแพงแสนนะครับฝนตกเมื่อวานนี้เลยนะครับเรียกว่าพายุเข้าแบบถล่มอ่ะตอนแรกกับฟ้าปกตินะพอผ่านแป๊บนึงเหมือนแบบมี มีเมฆดำล้อมผมเลยตอนนั้นผมกำลังเดินตลาดอยู่แม่งก็บังลมพัดเต็นท์ป้าๆที่ขายของอ่ะผมต้องไปช่วยเขาจับอ่ะ <laughs> แทบบิน นะครับสวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับผมพักห้าวันนะครับผมล้มกลางสี่แยกครับเอ้า คุณอาร์มทำไมเป็นอย่างนั้นนะหืม อย่างนี้ต้องเอา valor pass ไปปลอบใจแล้วไหมคุณอาร์มนะครับสนใจนะครับก็ทักมาคุณนะคุณอาร์มนะเดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะครับก็ตอนนี้เนี่ยจ่ายเพิ่มแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ valor pass มีชื่อในการสุ่มนะสวัสดีคุณเราริวกัมด้วยนะครับวันนี้มานิ่งๆนะคุณริวกัมสวัสดีครับ สวัสดีคุณสุเอกด้วยนะวันนี้พิมพ์ยาวหน่อยนะคุณสุเอกนะครับมีคราฟด้วยนะปกติสองหนึ่งแล้วหน้ายิ้มสวัสดีคุณสุเอกด้วยนะครับได้ยินว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมากดไลค์หน้าแฟนเพจผมอยู่จำได้นะสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะก็คนนี้นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าอาโทเรียนะครับมีชื่อในการสุ่ม valor pass ซีซั่นนี้ไม่รู้ซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีคุณยากอสเซเว่นด้วยนะครับวันนี้มาน้อยแต่มานะแต่ขอบคุณมากมากที่มานะครับคุณยากอสเซเว่นเนี่ยผมรีวิว valor pass แล้วเนี่ยสนใจเปล่าเติมห้าสิบบาทมีชื่อเนี่ยเน้นห้าสิบดวงแล้วนะครับสนใจทักมาได้นะคุณอ่ายากอสเซเว่นนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างกันเลย let's go ไปเอาละครับและนี่ก็คือแฟนเพจของผมเองนะครับใครอยากที่จะเติมเกมนะครับก็สามารถทักมากันได้นะครับมีชื่อว่า Ten g o t i Shop นั่นเองนะครับสำหรับใครนะที่อยากได้มีชื่อในการสุ่ม valor pass ซีซั่นหน้านะครับก็เติมกับผมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับจะมีชื่อในการสุ่ม valor pass ซีซั่นหน้าแต่ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆคอมเมนต์ในช่องผมบ่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าทักมาได้เลยนะครับผมจะบอกว่าคุณให้คุณแคปหน้าจอมาว่าคุณชื่ออะไรผมก็จะคิดคำนวณส่วนลดให้คุณนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจก็อย่าลืมทักมาได้นะครับไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครดิตลืมอยู่นะครับเติม หนึ่งพัน แฟนผมเติมไป สามพัน กับผมนะครับแล้วก็มีคุณ H New มาเติมอีกนี่คุณภสินก็เติมไปไหมครับคนที่ได้นี่ครับคุณ H New มาเติมเก้าสิบนะครับไม่โกงแน่นอนนะครับไม่ไม่โกงแน่นอนเพิ่มผมเติมไปอีกพันหนึ่งวันนี้เติมอีกร้อยหนึ่งนะครับไม่โกงแน่นอนนะครับคุณสุเอกก็เพิ่งมาเติมไปเห็นไหม นี่ร้อยสิบบาทนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะแฟนผมเติมไปจริงๆ สองพันห้าร้อย เลยนะเจ็ดร้อยแล้วก็เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยแล้วก็พัน สองพันนะครับประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูคลิปนี้คลิปที่แล้วจนจบนะเพราะว่าคลิปที่แล้วยอดวิวแค่ร้อยวิวเองแต่ว่าทุกคนก็ยังตามมาดูนะขอบคุณมากเนี่ยสำหรับคนในวันนี้คือสองแปดนะครับผมจริงๆอะผมอยากให้คนที่แบบว่าคนที่มาดูช่องผมบ่อยๆได้มากเลยนะอืมยังไงก็ทักมาแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากแจกจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณเอ็ดนิวได้ก็ดีคุณอาร์เทเรียได้ก็ดีเพราะว่าอีกสองคนเนี่ยเข้ามาจาก TikTok แล้วก็มาจาก Facebook นะครับเขาบอกผมถามเขาเลยว่าเขามาจากไหนนะครับวันนี้ใครดูจบพิมพ์มาด้วยสองแปดไว้เจอกันวันเพจสองแล้วก็ ไว้เจอกันตอนที่สุ่มบริพัตรไปกันแล้วผมจะไปไปไป